รวมรถยนต์รถยนต์หกรุ่นหกรุ่น ไม่ต้องดง ไม่ต้องดาวน์ ไม่ต้องคง ไม่ต้องค้ำเงินเดือนหนึ่งหมื่นต้นๆ ออกได้คนเดียวสบาย ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาเริ่มกันที่คันนี้ค่ะ คันแรกนิสสันมาร์ชสีฟ้าฉ่ำๆปีใหม่เก๋งห้าประตู นักศึกษาจบใหม่เงินเดือนหมื่นต้นๆ ออกได้สบาย ยาริสเทาราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เก๋งห้าประตู เครื่อง หนึ่งจุดห้า แบบนี้เลยค่ะ Toyota Vios สีขาวนวลๆ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เก๋งสี่ประตู เดิมๆทั้งคัน ราคา สองแสน กว่าบาท เอาไปขับเลยค่ะ บี โอ Amaze รุ่นนี้รุ่นยอดฮิต ราคา สองแสน กว่าบาท ได้ขับ Honda ผ่อนถูกเท่ามอไซค์เลยนะ นิสสันอเมร่าสีขาวสวยๆแบบนี้ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันมาก ภายในกว้าง ให้ชุดแต่งครบเครื่องแบบนี้เลยนะ ยาริสห้าประตู รุ่นรองท็อป ผ่อน หกพัน บาท ตลอดอายุสัญญา สีขาวแบบนี้ พร้อมแม็กใหม่ยางใหม่ จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที บัตรประชาชนบวกสลิปเงินเดือนเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจสามารถคอมเมนต์ชื่อเบอร์โทรใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือเบอร์น้องปัดเองนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ หก หก แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย